ได้แล้วสอบว่าไหม
ตอนนี้ติดภารกิจสอนนะคะ เดี๋ยวจะหมดคาบเรียนในเวลา 9 นาฬิกาตรงนะคะ อีกหลายท่านจะมาร่วมต้อนรับนะคะ แล้วก็ร่วมยินดีกับคุณครูนะคะ คุณครูพีมพริศนะคะ ในวันนี้ด้วยค่ะ
ในศตวรรษที่ 21
ขออนุญาตเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นิดนึงนะคะ โรงเรียนเราค่ะมีท่านผู้บริหารนะคะอีกหนึ่งท่านนะคะ คือขอแนะนำเลยนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลการเงินและสินทรัพย์ค่ะ ท่านรองนิตยาหงสุพังพันธ์ค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอแนะนำท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนค่ะ ท่านรองอรุณคล้ายชังค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แตงนะครับ ได้กล่าวแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ได้ส่งตัวนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ของคุณครูพิมพริศ เกรติกันกุลนะครับ เข้าสู่รั้วขาวกรมท่าโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ แล้วก็จะได้มอบของที่ระลึกนะครับ และก็แสดงความยินดีในลำดับต่อไปครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านคณะครูโรงเรียนราชวินิต มัธยมท่านครับ ผมสมัยรักร่วมครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แตงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับกับคุณครูพีประดิษฐ์นะครับ ซึ่งพวกเราจะเรียกว่าครูมิ้ง นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ที่อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่นะครับ ได้บรรจุเป็นครูผู้ช่วย นะครับ มี อาชีพความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ซึ่ง คุณมิ้งนะครับ เราทำงานทางเหนือนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนุ่มเหนือ วันนี้ก็ได้ มาอยู่ในกรุง เต็มที่นะครับ การปรับตัวคิดว่าคุณมิ้งอยู่ได้สบายนะครับ ทางด้านบุคลิกความรู้ความสามารถของคุณมิ้ง นะครับ ซึ่งอยากจะแลกเปลี่ยนแชร์แบบนิดนึงว่าของงานของเรานะครับ นั่นก็คือของกศน.เดิม นะครับ เราได้ยกฐานะขึ้นเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ บทบาทภารกิจหน้าที่ของพวกเรานั้นก็คือ นะครับจัดการศึกษาให้กับ ประชาชนที่อายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป นะครับ ดังนั้น กลุ่มเป้าหมายนะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านวัยวุฒิคุณวุฒิต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับของโรงเรียนมัธยมที่นี่นะครับ ก็คงจะห่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับ เราเองนั้นจัดทางด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาระดับประถม นะครับม.ต้นและม.ปลาย จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพให้กับบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องการอยากจะ พัฒนาอาชีพของตนเอง นะครับ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนะครับพัฒนาสังคมและชุมชน นะครับหรือแม้กระทั่งจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับซึ่งถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของทีม ครูสกนเรา นะครับ ครูคนหนึ่งจะรับผิดชอบทั้งตำบล นั่นก็คือ ของที่แม่แตงเรามีทั้งหมดอยู่13ตำบลนะครับ ก็มีครูอยู่13คน นะครับรับผิดชอบคือประชาชนทุกตำบลก็เป็นผู้เรียนทั้งหมด นะครับนั่นก็คือรั้วโรงเรียนของเราทั้งตำบล นะครับมีประชาชนที่ค่อนข้างจะหลากหลายชาติพันธุ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นของชาวเขา นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีพื้นที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง นะครับนั่นก็คือครูดอยของที่เรียกว่าครูดอยที่จะไปเปิดบาทหน้าที่สอนให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน นะครับอันนี้ก็คือเป็นบทบาทหน้าที่ของภารกิจของกศนเดิมเรา นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับครูมิ้งก็ได้ ผ่านความรู้ประสบการณ์มาทั้งหมดนะครับผมคิดว่าครูมิ้งน่าจะนำความรู้ประสบการณ์ที่ทำงานอยู่บนดอย นะครับแล้ว เข้ามาสู่ในกรุงผม ยอมรับนะครับว่าเป็นที่ตะกี้ดู วิดีทัศน์นะครับก็ที่ของโรงเรียนได้รับรางวัลมากมายนะครับนั่นก็ต้องเป็นประเด็นท้าทายของครูมิ้งนะครับที่จะเป็นหนึ่งใน ผู้ที่จะพัฒนาองค์กรที่นี่นะครับให้มีความเจริญ ยิ่งขึ้นนะครับและก็ตัวของครูมิ้งเองนะครับต้องมีการพัฒนานะครับให้ไปสู่ตำแหน่งของ ข้าราชการที่สูงยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมได้สัมผัสครูมิ้งมาแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะใฝ่รู้ใฝ่เรียน นะครับ มีความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อให้งานนั้นออกมามีผลสำเร็จที่ดีนะครับ แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆหนังสือหรือว่าเป็นหนุ่มวัยรุ่นนะครับที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนั้นนะครับมาพัฒนาการงานดังนั้นผมคิดว่าครูมิ้งนะ ทำงานที่นี่นะครับซึ่งถือว่าก็ ทำงานได้ นะครับ คงไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนักนะครับจากหนุ่มเหนือมาถึงหนุ่มกรุงชีวิตก็คล้ายๆหนุ่มกรุงอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางโรงเรียนนะครับท่านรองผู้อำนวยการนะครับที่ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีก็คิดว่าน่าจะมีคำแนะนำในการทำงานให้กับคุณมิ้งในตอนต่อไปได้เป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณมากครับ
การกลุ่มบริหารงานบุคคลการเงินและสินทรัพย์ กล่าวยินดีต้อนรับคุณครูพิมพริกีรติการกุลในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านสมัยรักร่วมนะคะผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านรองอรุณคล้ายชังนะคะท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตมัธยมคณะครูจาก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่แตงนะคะคณะครูจากโรงเรียนราชวินิตมัธยมทุกท่านค่ะ ต้องขออนุญาตนำเรียนว่าในวันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการเทพฤทธิ์ยอดสายนะคะและก็ที่ผู้ฤทธิ์ยอดสายท่านติดภารกิจนะคะเลยไม่ได้มาต้อนรับนะคะคุณครูมิงด้วยตัวเองนะคะก็เลยมอบหมายให้เราทั้งสองท่านนะคะมาเป็นตัวแทนในการต้อนรับนะคะในโรงเรียนเองอ่ะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในศูนย์กลางของกรุงเทพมหานครอยู่ในบริเวณเขตพระราชฐานของพระบรม ของพระบรมมหาราชวังนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กระทรวงศึกษาธิการเพราะฉะนั้นโรงเรียนเองก็จะ ต้องเป็นเหมือนเครือข่ายการศึกษาที่บุคลากรภายนอกจะมาขอใช้พื้นที่บ่อยๆนะคะวันนี้เองศึกษาธิการนะคะก็มาขอใช้พื้นที่โรงเรียนในการทำกิจกรรมนะคะที่ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติก็จะมี จริงๆแล้วบริบทของสถานศึกษาอาจจะแตกต่างกันในตัวของบริบททั้งสิ่งแวดล้อมในตัวนักรู้ปรับตัวกับวัฒนธรรมองค์กรนะคะอยู่ที่นี่ ก็จะเป็นโรงเรียนในรั้วในวังนะคะเราก็จะต้องทำงานตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ ของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อ โรงเรียนเราต่อ ครูและนักเรียนเรานะคะ เราก็จะมีกิจกรรมที่จะต้องทำตอบแทน แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกับ ในวังเนี่ย บ่อยครั้งนะคะในหลวงจะเสด็จมาข้างเรียนเราบ่อยครั้งนะคะในการประกอบพิธีต่างๆนะคะในวันสำคัญของชาติและศาสนานะคะฉะนั้นคุณมิงมาก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรไปด้วยกันแต่อย่างหนึ่งก็คือฝากไว้ว่าถ้าเราแบบ มีความตั้งใจดีนะคะอยู่ที่ไหนอยู่ได้อยู่ได้อย่างมีความสุขแน่นอนนะคะ นะในกลุ่มของกลุ่มสาระการงานอาชีพต้องเรียนว่ากลุ่มสาระการงานอาชีพเป็นกลุ่มสาระที่น่ารักและอบอุ่นจริงๆนะคะวันนี้จริงๆจะมีครูธีรวีนะคะซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระท่านพานักเรียนไปค่ายจิตอาสาวันนี้เลยเป็นอย่างเป็นทางการโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนแห่งความจงรักภักดี และร่วมกันสร้างเด็กๆให้เป็นคนดีแห่งพระบารมีปกเกล้าขอ แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการในการนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านรองอรุณแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ต้อนรับสู่บ้านของเรานะครับเชื่อมั่นว่าคุณครู จะมาช่วยกันนะครับอบรมเด็กๆแล้วก็ มาเป็น กัลยาณมิตรกับคุณครูในกลุ่มซึ่งท่าน รองนิตยาท่านได้เรียนไปแล้วนะครับคุณครูของเราค่อนข้างที่จะน่ารักบ้านของเราอบอุ่นนะครับก็ ยินดีต้อนรับครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้อำนวยการนะครับที่ให้เกียรตินะครับกล่าวต้อนรับคุณครูนะครับแล้วก็ท่านผอ.นะครับจาก สถานศึกษานะครับเดิมของท่านนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราอยากจะได้ยินเสียงนะครับของคุณครูนะครับคุณครูปีพริศ กิรติกันกุลนะครับได้กล่าวแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็เหมือนเป็นการฝากตัวนะครับกับราชวินิตมัธยมครับเรียนเชิญเลยนะครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการสมัยรักร่วมนะครับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แตงครับเรียนท่านรองผู้อำนวยการนิตยาหงสุภางพันธ์นะครับและท่านรองผู้อำนวยการอรุณไทยชันนะครับและก็ขอเรียน คณะครูจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แตงทุกท่านนะครับและคุณครูจากโรงเรียนราชวินิตมัธยมทุกคนทุกท่านเหมือนกันครับผมนะครับครูพิริศเกียรติกันพุทธนะครับหรือ ชื่อมิ้งนะครับคนเรียกว่าครูมิ้งนะครับ รู้สึก ขอเล่ารู้ ก่อนอื่นเลยนี่ก็รู้สึกขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านนะครับที่ ให้ความกรุณามาส่งมิ้งนะครับในวันนี้นะครับก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับตลอดระยะเวลา3 ปี 8 เดือนนะครับที่ทำงานที่สกรระดับอำเภอแม่แตงก็ขอบคุณทุกคนครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็ให้ความรักความเมตตามิ้งนะครับจนมิ้งมีประสบการณ์ในความรู้นะครับผมและก็หลังจากนี้นะครับได้เข้ามาบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับตัวผมเองเนี่ยก็จะขอตั้งมั่นว่านะครับจะขอใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ทั้งหมดที่มีนะครับพัฒนาผู้เรียนพัฒนาองค์กรและพัฒนาตัวเองนะครับจนสุดความสามารถครับผมขอบคุณครับ
เราจะมีแบบอีบุ๊กด้วยนะคะยืมในรูปแบบของแอปพลิเคชันของห้องสมุดนะคะยืมได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะแล้วก็ยืมแบบ manual คือยืมแบบในหนังสือในชั้นได้ก็ได้อะค่ะอันนี้คือตัวอย่างของหนังสือ ของโรงเรียนเราค่ะคือแต่ละครั้งเราก็จะสั่งซื้อหนังสือที่นักเรียนสนใจเข้ามาในระบบอะค่ะ
เป็นหนังสืออีบุ๊กเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยืม แต่ผู้ได้คือหนึ่งคนได้หนึ่งเล่มสมมติว่าคุณครูยืมเสร็จแล้วถึงเวลากำหนดส่งมันจะเรียกคืนเข้าชั้นอัตโนมัติเลยแบบนี้
วาง
ถ้าเป็นอีบุ๊กในปัจจุบันนี้ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนในตัวอย่าง
โอ้ฝ่ายโสตเขามาถ่ายเองเลย
อย่างเช่นผู้ปกครองจะเข้ามาใช้บริการต้องมีการแลกบัตรต้องผ่านขั้นตอนมาก ก็เลยเพื่อความเป็นธรรมปลอดภัยเลยค่ะ
พื้นที่เราใช้ทุกจุด
กำลังเรียน
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังเรียนในรายวิชาสุขศึกษาค่ะ
เด็กๆขออนุญาตให้คุณครูจากเชียงใหม่ถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะ แต่เรากำลังทำห้องใหม่ เป็นแบบ